หาที่วางให้หนูหาที่วางให้หนูบอสบอส
こんにちは誕生日おめでとうございます。
หาที่วางพี่บอก
ありがとうございました。
หาที่วางเยอะๆเลยพี่
Happy birthday.
ยังไม่หมด
วันนี้มาดูราคาของกันค่ะ วันนี้มาดูนะคะ ไข่วันนี้ถูกอีกวันพุธ 98 เนี่ยค่ะ ไข่ เนี่ยค่ะ ราคาเขาก็จะมีบอกเอาไว้อะค่ะ 98 เยน เนี่ย ไข่ พวกไข่ สตรอเบอรี่ก็ถูกวันนี้ เนี่ยนะคะ ราคาของก่อนที่ติ๋มจะไปซื้อก็จะมาดูนี่ ดูเนี่ยก่อนค่ะ ดูนี่ก่อน ดูราคาของนี่ก่อนว่าวันไหนถูกเขาก็จะมีบอก ติ๋มมาห้างนะคะ จะเอามาซื้อน้ำให้พี่เขาเป็นวันเกิดพี่เขานะคะ แต่พอดีเดี๋ยวติ๋มจะให้ดูนะคะ นี่เป็นตู้ถ่ายรูปอัตโนมัตินะคะ ถ่ายรูปอัตโนมัติ ตู้ถ่ายรูปอัตโนมัติ เรากดเองทำเองทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีระบบข้างในเนี่ยค่ะ บอกทุกอย่าง ราคาอะไรพวกเนี้ย มีบอกนะคะ การนั่งทำต่อพาสปอร์ตอะไรพวกเนี้ยในนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำชานะคะ น้ำดื่มเป็นขวดๆนะคะ เป็นน้ำชา น้ำชา แต่ติ๋มชอบเนี่ยค่ะ
あ、クレイジーですね。
อันนี้เป็นน้ำวิตามิน เดี๋ยวจะติ๋มจะซื้อเอาไปลองดื่มดู วิตามิน อันนี้จะเป็นกาแฟซองนะคะ อันนี้6ซองหนึ่ง20 เยน 6 ซอง 98 เยนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีให้เราเลือก 3 in 1 เหมือนบ้านเราอะค่ะ ผสมกาแฟผสม 3 in 1 นะคะ นี่ก็จะมีให้เราเลือกอ่ะ 6 อย่าง 6 ซองอะค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ ไม่รู้จะกาแฟแบบไหนให้พี่เขาเลย แล้วก็ดูกาแฟ นี่ก็ราคาก็ไม่แพงนะ กาแฟ ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็จะเป็นกาแฟถุง กาแฟถุงก็ไม่แพงนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกของร้อนนะคะ เป็นซองร้อนนะคะ นี่นะคะ ถึงจะมาดูกาแฟให้พี่เขา นี่ก็จะเป็นชาเขียว ส่วนนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นน้ำชานะคะ เนี่ยส่วนผสมนะคะ
製薬会社のシミケア研究から誕生し、
อันนี้ก็จะเป็นนม
澄み渡る肌へと導く美白化粧品です。中でも美白美容液のトランシーノ薬用ホワイトニングエッセンスEX2 は。
นี่ไม่แพงนะคะเนี่ย 98 เยน 100 กว่า はい。
おはようございます。
おはようございます。今日はお休みですか？
ですよ。ほらほら。
วันเกิดพี่คนไทย จะหิ้ว อ่ะ เอ้ยโค้กแล้วก็ M100 เอา M100 เอา M100 ไปก่อนก็ได้เอา
ไหนอันนี้วิตามินซี
M100 กับโค้กไปก่อนเด้อ
อันนี้วิตามินซี
นั่นไม่ใช่ อันนี้ M100 ได้ที่เจ้าชอบกินน่ะ
อ้าวเห็นเขาเขียนซีซีเนี่ย
อ้าวเหรอไม่รู้
ก็เลย นี่ไงซี
อ้าวเหรอ อ๋อ เออ ใช่ใช่ เออ เหมือนที่หน่องชอบกินน่ะชอบจะเป็น
นี่ก็ดื่ม
อันนี้เต็มซื้อแฟบยกลังให้พี่แก อึ๊บ โอ้ย ซื้อแฟบยกลัง แล้วก็ น้ำยาซักผ้า กับกาแฟ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่ม 4 คนนะคะ 4 คนน้องๆ4 คน เอาไปให้พี่แก วันเกิดพี่แกดีมากเลยค่ะ เป็นคนดีจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟกระป๋อง แกมีของเยอะแล้วแกไม่เอาอะไรแต่ว่าพวกติ๋มก็เลยเปลี่ยนเอาแบบนี้ให้แกค่ะ เปลี่ยนเอาแบบนี้ให้พี่เขา โอ้ อันนี้คนยกของนะคะ
หนาว
ยกดีๆนะจ๊ะ วันนี้หิมะตกเยอะอีกเนาะ เมื่อวานนี้ยังแดดเลย
นิดหน่อย ไม่เยอะมากเท่าไหร่
แต่ก็ลมนะวันนี้เนาะ
แต่ว่าหลังจากวันนี้ก็คือหมดแล้วนะ
เออ ใช่ อันนี้จะมารับ เค้กกล้วยหอมบ้าน น้องแนนนะคะ บ้านน้องแนนหิมะเยอะมาก โอ้หิมะเยอะมาก
แม่เนาะเนาะบ้านเนี่ยมันติดเขาเลยอะเนาะ
เยอะจริงๆ ถึงแล้ว หิมะเยอะจริงๆเลย โอ้ยหิมะเยอะมากเลยอะ หิมะเยอะมากเลยบ้านแนนอะ โอ้ย โอ้โห ขนม เก่งมากเลยทำขนม สุดยอด ขนมนี่น่ากินทั้งนั้นเลย
มีสองอันเหรอ
อันนี้ติ๋มมาบ้านพี่สาวเอาของมาให้วันเกิดนะคะ บ้านพี่อีกอยู่อีกเมืองหนึ่งเปิดร้านนวดนะคะ พี่แกเปิดร้านนวดนะคะ เมืองที่พี่แกอยู่ตกหนักมากเลยหิมะหนักกว่าเมืองที่ติ๋ม อยู่อีก พี่แกอยู่เมืองเป็นตำบลนะคะโอ้ลมแรง แต่คำติ๋มอยู่เป็นเมืองค่ะ ไม่เป็นอำเภออันนี้เป็นตำบล คนนี้จีวะ
ไม่ใช่ว่า
คนนี้จีวะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ご
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากนะคะน้องๆทุกคน
ขอให้อยู่กับน้องๆไปนานๆค่ะ
เอา100 ปีบ่
มีความสุขมากๆ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นวันเกิดพี่สาวนะคะติ๋มก็เลยมาเที่ยวบ้านเอาของมาให้ พี่เปิดร้านนวดด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเข้าไปดูร้านนวดนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นร้านนวดนะคะ นวดไทยค่ะ ร้านนวดไทยนะคะ ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดก็เลย วันนี้ไม่รับลูกค้า
แม่แอบมาชวนเพื่อนพี่
นวดออย นวดเท้า กินนี่ก็รอ
นะคะ
แม่พี่น้อยแม่กินข้าว
ไม่เป็นไร
ดูความเป็นไทยอะค่ะ เอกลักษณ์ไทยๆเรา
เดี๋ยวหนาว
อันนี้พี่สาวเปิดร้านนวด
70 แน่นอนเลย
เปิดร้านนวดมา10 กว่าปีแล้วนะคะ
โหยให้ผม
เปิดนานมากเลยค่ะ
แกซื้อมาให้พี่
ค่ะ ทุกอย่าง ดูความเป็นไทยนะคะ มีทุกอย่าง กระติบข้าวเหนียว มีแคน มีครก มีสาก มีบ็อกซิ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสโต๊ปนะคะ สโต๊ปความอุ่น แล้วเราสามารถเอาการ้อนๆตั้งข้างบนได้ นะคะเวลาหน้าหนาวหน้าหิมะก็จะใช้ตัวนี้กันนะคะ
นี่
ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ค่ะ
เคยกิน เป๊ปซี่
มาบ้านพี่ดูดิ ทำบวชฟักทองให้กินอีกแล้ว
บดฟักทองบ้านคนไทยต้องกินฟักทองวันเกิดต้องกินฟักทองค่ะฟักมีทอง
จะได้ร่ำรวยใช่ไหม ดูดิ
เอาไงคุยของแม่เลย
น้องมา
อืม
ทำบวชฟักทองให้กินอีกแล้ว
คุณครับอาริงโต
สูง กดรหัสให้
วันนี้วันเกิดพี่นะคะ พี่ทำขนมจีนเลี้ยงด้วย เนี่ย
วันเกิดกินเส้นๆนะคะจะได้ยืนยาว
วันเกิดกินเส้น จะได้อายุยืนยาว
อืม
เป็นน้ำยาขนมจีนทางโคราชนะคะ พี่สาวอยู่โคราชค่ะ
น้ำยาป่ากะทิ
นี่นะคะ ผักเตรียมพร้อมไว้ให้น้องเลย อย่างดีเลยค่ะ มากินขนมจีนน้ำยาโคราชกันเด้อ กินไม่พอนะ แถมห่อด้วยค่ะ
วันเกิดได้บุญได้เห็นไหมได้แจก
วันเกิดทำบุญแจกอีกคนละชุดคนละบ้านเลยค่ะ อยู่ต่างแดนมีอะไรก็แบ่งกันค่ะ กินอิ่มแล้วก็ห่อกลับบ้าน น้ำยาขนมจีนคนละชุดแล้วก็ขนมหวานอีกค่ะ
จุ๊บเป็นเห็นไหม
ごちそうさまでしたขอบคุณค่ะ
จึ๊บ
ไปแล
มันรู้ไหมมัน้รู้ไหมมันรู้ไหม้
วอิ่มแล ว
ไอ
ขอบ้คุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณ
โอ้โห ลมมากเลย
ค่อยๆขับ
เมียวเมา พี่เปิดร้านนวดนะคะ เนี่ยหิมะ เมืองพี่อยู่หิมะตกหนักมาก เป็นเมืองที่หิมะหนักจริงๆค่ะ
ต้ม
เนี่ยดูดิ หนักมาก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่อยๆไปเด้อ หิมะตกหนักมากเลย มันต้องเปิดไฟ
เปิดอยู่
มองไม่เห็นทางเลยนะ
เปิดไฟหรี่
เนี่ย พายุมันไอเนี่ย มืดตึ๊บเลยอ่ะ นี่เรามาร้านมือสองนะคะ ช้อปปิ้งร้านมือสอง เจแปน สวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแก้ว นี่ลดราคาเป็นของมือสองหมดเลยนะคะ น่ารักดี น่ารักดี นี่ก็แก้วนี่ก็จะเป็นงานไม้100 เยน โกจูเอง อันนี้พวกเป็นแก้วนะคะ อันนี้ก็มือสอง จูเอง แพ็คตัวเอง นะคะ น่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นเซต นี่ก็จะเป็นเซต100 เยน น่ารักทั้งนั้นเลย100 เยน อันนี้ก็800 เยน น่ารัก ถ้วยนี้ก็น่ารักนะ นี่โกจูเอง มีถ้วยนี้น่ารัก อันนี้ถูก ถูกมากเลย นี่ก็จะเป็นแผนกเสื้อผ้า เสื้อผ้านะคะ เสื้อกันหนาว สวยนะตัวเนี้ย สวยด้วย อันนี้เป็นเสื้อโค้ทนะคะ โค้ทยาว โค้ทยาวก็ไม่แพงนะ โค้ทยาวก็ไม่แพงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคิโมโน ชุดคิโมโน นี่ก็จะเป็นกระเป๋า นะคะ น่ารักนะ คิโมโน
オフハウスでは洋服、インテリア、生活雑貨やスポーツ用品など幅広く買い取りしています。人気商品から掘り出し物まで販売ラインナップも充実。
ยาว อันนี้ก็จะเป็นคันเบ็ดตกปลานะคะ เบ็ดตกปลา ดูดิ เบ็ดตกปลาสวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาก็นี่นะคะ 3 ใบกว่า 3 มังกว่า อันนี้ก็จะเป็น พวกลอกมั้ง ก็อุปกรณ์ตกปลาถึงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ นี่เป็นตู้อุปกรณ์ตกปลาลอกหมุนมั้งเนี่ย นี่เป็นรองเท้า หน้าหิมะนะคะ เด็กๆเล่นสกี นะคะ ยาวไปนู่นเลย ร้านมือสองค่ะ เนี่ย สวยๆอย่างนั้นเลย สวยๆอย่างนั้นเลย
小さいな。
สวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ สวยมากเลยนะเนี่ย ร้านมือสอง ไม้สกี ร้านมือสอง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อของใหม่เลย ไม่ต้องซื้อของใหม่เลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นหน้าเล่นหิมะนะคะ หน้าสกี ชุดสกีค่ะ ของเด็กๆ ของเด็กของผู้ใหญ่นะคะ ของเด็กของผู้ใหญ่ มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่และกางเกงสกี ราคา 3 เซนกว่า อันนี้เป็นเสื้อของผู้ชายนะคะ ว่าสีเขียวนี่น่ารักจัง ราคาเท่าไหร่ 880
เราไปกิ้งกิ้งให้ดีๆอะเนาะ
โอ้โห สวย สวยๆนั่นเลยของผู้ชาย ไม่มีตัวนี้ ตัวนี้สวย 550 ยี่ห้อเนี้ย สวย ของขายเยอะมากเลย สวยมากเลยค่ะ ร้านมือสอง กระเป๋าสวยๆงั้นเลย อันนี้เป็นรถลากของเด็กนะคะ ของมือสอง ของเด็ก อันนี้ก็จะเป็นแผนกกระเป๋านะคะ แผนกกระเป๋าสวยๆงั้นเลย มาจัง เอาขนมจีนมาให้นะ
ขอบใจเด้อพุ่นล่ะ อาริกาโต
ไปบายบ
นะมวยบาย
อา
าย
บาย
ริกาโต เกียวสเกเตเน่พุ่นล่ะ
โอ้หล่อหล่อเนี่ยหล่อเลยโหวันนี้
บายบาย ไปหนาว บายบายเข้าบ้านไป
ขอบใจเด้อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว
ไป
เกียวส
ได้